อาจารย์บิ๊กภุมรินทร์นะบุเจ้าขาเพิ่นได้โพสต์ไว้นะโอ้โหถูกต้องมากๆเลยนะแม่นความเพิ่นอีหลีบุเจ้าขาเจ้าสิเก่งเจ้าสิมีความสามารถจังใดนะฮะทุกหน่วยงานทุกงานทุกอันก็ตามทางนะฮะถ้าบ่มีผู้ใหญ่เป็นหลักเป็นแรงเป็นผู้ผลักดันให้เฮานะเออให้เฮามีแสงในโตให้มีชื่อเสียงให้สำเร็จนะคะอันใดก็ตามสร้างเนาะแม่นบอกค่ะนะอาจารย์บิ๊กภุมรินทร์เพิ่นก็ได้บอกไว้ไว้จังสี่บุเจ้าขา จะเก่งแค่ไหนถ้าขาดแรง support นะหมายถึงแรง support จาก เอฟ ซี ต่างๆนานาจากคนสนับสนุนจากคนใกล้ชิดก็คือกันมุเจ้าขานะฮะจะเก่งแค่ไหนถ้าขาดแรง support จากผู้หลักผู้ใหญ่เห็นบอกคะก็ไม่มีทางที่จะเดินไปคนเดียว นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงแมนค่ะเนาะเพิ่นบอกไว้คร่าวๆว่าถ้าบ่มีแรง support หรือบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ซอยเกื้อหนุนซอยจุนเจือให้เจ้าทำประสบความสำเร็จอีหยังก็ตามสร้างนะคะการที่ประสบความสำเร็จคนเดียวคนเดียวนะมันก็มีอยู่นะฮะแต่มันก็ไม่ได้รวดเร็วแล้วก็ปังง่ายเด้อหมู่เจ้าขาแม่นความเพิ่นอีหลีค่ะ